10 ประเทศค่าครองชีพถูกที่สุดในโลกค่ะ
ครับ ครับผม
อันนี้จาก Spring News นะคะเขามีการผลสำรวจของ Internation นะคะ ยกให้ไทยเนี่ยติดอันดับ 8 ของโลกนะ ค่าครองชีพที่ถูกที่สุด ปัจจัยหลักๆ ทั้งค่าครองชีพโดยรวม และก็ความพึงพอใจต่อสถานการณ์การเงิน แล้วก็รายได้หลังจากการหักภาษีด้วย
ครับ
นะคะเขาก็จะมีการ
นะฮะ
ใช้กฎเกณฑ์กติกาคือมีค่าครองชีพโดยรวมคืออะไร ความพึงพอใจต่อสถานการณ์การเงินเป็นยังไงบ้าง และรายได้หลังจากการหักภาษีเป็นยังไงบ้าง
ครับมาดูนะฮะเปิดออกมาหลังจากที่เขาทำการสำรวจกันนะครับ10อันดับประเทศที่ค่าครองชีพถูกที่สุดในโลก
ค่ะ ในโลก
อันดับ1เวียดนามครับ
ค่ะ ค่ะ
อันดับ2 โคลอมเบีย
โคลอมเบีย ค่ะ
อันดับ3อินโดนีเซียอันดับ4ปานามาอันดับ5ฟิลิปปินส์อันดับ6อินเดีย
ค่ะ
อันดับ 7เม็กซิโก
7 8ไทย
8ไทย9บราซิล10จีน
ค่ะ
ยังไงก็เลือกอยู่ไทยพี่อ้อย
ใช่ <laughs> ก็เลือกอยู่ไทยอยู่ดี
และ
ค่ะ
ไม่รู้นะแล้วสมมติไม่ได้เป็นคนไทยนะเราตั้งใจจะย้ายไป10อันดับนี้ผมเลือกมาไทยอีกอะ
ถูกต้องค่ะ
ในทั้งหมดที่พูดมาเนี้ยผมว่าเราโอเคสุดเลยอะไม่ได้แปลคนอื่นแย่นะแต่ผมว่าเราน่าอยู่อะน่าอยู่กว่า
อืม ค่ะ ค่ะอาหารการกิน
แล้วจริงๆเราเป็นประเทศที่อยู่ดีนะ
ใช่ ใช่
<laughs> อยู่โอเค
นี่วันนั้นพี่อ้อยดูในเทรนของ
ครับผม
X นะคะมีฝรั่งคนหนึ่งเขาก็คง recap แหละเขาก็บอกว่ามีฝรั่งอีกคนเขาเอาคลิปมานะคะคือฝรั่งคนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบอยู่เมืองไทยมากเลยคือไม่รู้สิที่เนี่ยไม่รู้เดินไปตรงไหนเนี่ยเขาไม่รู้สึกว่าเขากลัวแล้วเขาก็ไปถ่ายมอเตอร์ไซค์ซึ่งบังเอิญว่ามีกุญแจค้างอยู่เขาบอกว่าดูสิยังจอดทิ้งแบบนี้ได้อยู่เลยและ
อืม
ฝรั่งคนที่เป็นเจ้าของของการ recap อันนี้เขาบอกว่าผมงงมากเลยที่งงคือมีคนไทยไปคอมเมนต์เยอะมากว่าอยู่ให้นานกว่านี้อีกสิแล้วถ้าเกิดประเทศเธอแบบว่าถ้าเกิดเธอคิดว่าประเทศเราดีอะเรามาแลกประเทศกันไหมคือเขาแค่เอามา recap หัวใจของเรื่องคือทำไมเวลามีคนชมประเทศไทยคนไทยเราถึงจะต้องเข้าไปและทับถมอย่างสุดแรงเกิดว่าไม่จริงหรอกลองอยู่ให้นานกว่านี้เธอจะรู้ว่านี่คือ
แล้วเดี๋ยวเธอจะได้รู้ว่าประเทศเรามันแย่มันไว้ใจไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเหรอ
คือ ใช่ใช่ คือฝรั่งเจ้าของคอนเทนต์นั้นเขายังบอกว่าทำไมอะพวกคุณไม่ภูมิใจหรอกหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ทุกประเทศในโลกค่ะไม่มีประเทศไหนสมบูรณ์แบบ แม้แต่เรา
จริงฮะจริงจริง
นะคะเท่านั้นเองก็คืออย่างที่บอกอะเมื่อกี้น้องอ่านบอกให้ภูมิใจจะอยู่ในเมืองไทยพี่รู้สึกภูมิใจจริงๆ
จริง
ไปต่างประเทศใดๆก็ตามเราจะคิดถึงอาหารที่นี่
อืมอืม
ไม่รู้เราจะคิดถึงความไม่สมบูรณ์แบบบางอย่างของที่นี่แต่มันก็บ้านฉันน่ะ
ครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเรายอมรับกับความไม่สมบูรณ์แบบนั้นนะฮะแล้วเราจะปล่อยหมดแล้วอ๋อเขาเห็นบอกว่าชอบไม่ใช่เหรอเปล่านะคือผมชอบวิถีชีวิตและวิธีการอยู่ของเรา
ใช่ ค่ะ
ผมชอบน้ำใจและหลายๆอย่างในแบบไทยๆของเรา
ค่ะ
แต่ผมไม่ชอบเรื่องของปัญหาคอร์รัปชัน
อา
ความไม่โปร่งใส
ค่ะ
ความที่เป็นประเทศที่ปากว่าตาขยิบหรือไม่ยอมพูดความจริงกันหรือคนที่พูดความจริงคือคนที่เดือดร้อน
ค่ะจริงๆหลายๆประเทศอะค่ะมองอยู่ไกลๆยังไงก็สวยอะแต่อยู่ด้วยอาจเป็นอีกแบบไงเพราะที่สุดแล้วเราพออยู่ในพื้นที่ใดก็ตามเราจะเห็นทั้งความน่ารักและความไม่น่ารักของเขาอยู่แล้วในทุกที่ในโลกด้วย
อืม ครับ อืม
นะคะ
ครับ
Green Morning Show.